เรื่องชื่อว่าอะไรครับ
ขอบคุณนะเพื่อนครับ
ขอบคุณนะเพื่อน
ขอบคุณนะเพื่อน
ช่วงนั้นนะครับพี่แปน
ครับ
จะเป็นช่วงที่ผมจะมีเพื่อนเยอะมากเป็นกลุ่มเลยครับ ผมเนี่ยได้ไปเจอไอจีเพื่อนคนหนึ่งของเพื่อนผมที่สนิทนะครับ
อืม
ซึ่งเขาเนี่ยเป็นผู้หญิงแล้วก็เขาก็ลงรูปครับเหมือนจะเป็นรูปเกี่ยวกับครอบครัวเขาอะครับไปเจอรูปหนึ่งที่เขาลงมีพี่ชายคนหนึ่งของเขาคือลักษณะของพี่ชายคนนี้ครับผิวขาวครับ
อื
แล้วก็ตัวสูงประมาณ170กว่าๆผมก็ลองทักไปดูครับก็สวัสดีทักทายกันทั่วไปคุยกันทั่วไปครับจุดเนี้ยครับพี่ปานใช้เวลาในการคุยกันครับประมาณเกือบ6เดือน
ม โอ้โห
โดยที่ไม่ได้เจอกันเลยครับหลังจากนั้น4เดือนผมมีโอกาสได้ขึ้นไปจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือ ถนนคนเดินนะครับเหมือนเพื่อนผมคนเนี้ยก็ขึ้นไปหาพี่เขาคนนี้ก็ดันไปเจอกันที่ถนนคนเดินครับอยู่เพื่อนก็มาสะกิดข้างหลังผมแล้วผมก็หันหน้าไปแล้วก็บอกว่าเอ้ามาได้ไงแล้วเพื่อนก็บอกแล้วมึงมาได้ไงตอนนั้นครับพี่แปงตาผมอะครับเหลือบไปเห็นพี่เขาที่ยืนอยู่ข้าง
อืม
เออ
ๆก็คือคนที่ผมเคยคุยมา6เดือนก่อนนะครับทุกอย่างมันหยุดนิ่งไปหมดเลยเหมือนหนังเลยครับพี่แปงพี่เปยตาของเราสองคนก็มองกันแล้วทั้งสองคนก็พยายามเหมือนส่งอะไรให้กันสักอย่างหนึ่งอยู่ๆเพื่อนผมคนนี้ครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคิดอะไรของมันอยู่ใช่มันก็บอกว่ามานอนบ้านกูดีเที่ยวบ้านพี่ชายกูหน่อยเดี๋ยวผมตัด part ไปที่หลังจากเราอาบน้ำกันเสร็จแล้วนะครับ
อืม
อืม
สรุปคืนนั้นเราจะนอนด้วยกันในห้องนั้นคือ4คนครับ
หารวมสี่เหรอ
สี่คนเลย
ใช่ครับ
อืมอืม
นอนกัน4คน
จะสะดวกไหมอ่ะ
อยู่ๆเพื่อนมันก็วางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับมันก็บอกผมว่า ไม่เอาดีกว่าโจ้เดี๋ยวมึงอ่ะนอนกับพี่ชายกูข้างล่าง
อืม
เดี๋ยวกูที่เป็นผู้หญิงนะครับกับน้องชายเดี๋ยวนอนข้างบนคือผมบอกก่อนว่าผมอ่ะเขินพี่เขามากพี่
อืมก็เราแอบชอบอยู่อะนะ
ผมก็คือนอนเหมือนตะแคงข้างอะครับตอนผมนอนอยู่อะ ใจผมเต้นแรงมากพี่
มัน6 เดือนนะ
อืม
ผมใจเต้นแรงมาก
อือฮึ
สักพักพี่รู้ไหมอะไรที่ทำให้ใจผมเต้นแรงขึ้นกว่าเดิม
อะไรคะ
คือผมรู้สึกว่าเหมือนข้างหลังอะครับมีลมหายใจมันมาใกล้ๆที่ต้นคอผม
อืม
สักพักแล้วผมก็เคยรู้สึกว่าเหมือนมีคนขยับเข้ามาใกล้เราเรื่อยๆครับ
อืม
แล้วผมก็เลยกั้นใจตอนแรกผมจะหันแล้วพี่
อืม
แต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมไม่หันคือมันมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาทิ่มตรงบริเวณก้นของผมอะครับ
เอนทอนคารูหลับไง เอนทอนไง เอนทอนคารูหลับ
คุณโจ ขอโทษนะ ขอโทษ
เออ
คืออะไรเอ็นท่อนคารูหลับ
เอนทอนคารูหลับ
เอ็นที่มันเป็นท่อนอะ
มันเออเอ็นเป็นท่อน
ถ้าคารูหลับแน่
คารูหลับไงเอนทอนคารูหลับชอบมากเหมือนเมนทอนแต่เป็นอันนี้เป็นเอนทอน